If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านพี่น้องชาวไทยกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมไอตัวเอทุยไอตีสล็อตอยู่กับ เอ ดี เอ็ม Game นะครับผม วันนี้เป็นอ่ากลุ่มแจกแกงเกมตามช่วงเวลานั่นเองนะท่านผู้ชมนะกลุ่มแคลนแจ็คพอตนะผม เราอยู่กับช่วงเวลานี้เลย สามถึงห้าทุ่มนั่นเอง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  อ่ะก็จะมีเกมแมวกับอ่าน้องกิเลนของเราครับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะลิงก์อยู่ที่เม็ดแรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมคนดีคนเดิมของพี่ เสียงแปลกๆนะครับผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อ่ะก็อยู่กับวิถีแห้งกิเลนหรือน้องแลนหมกของเรานั่นเองนะครับผมมาดูว่ามันจะแจกให้หรือเปล่านะวันนี้ก็คลิปนี้ ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดดูว่ามันถึงเท่านั้นนะครับไป ออกมาสามร้อยเลยนะเพื่อนเอ่ยเพื่อนยาก เขายากมากแพงแล้วเกินจัดไปสิบ เดี๋ยววะเดี๋ยวว่าสามก่อน <laughs> สองเจ็ดสองใจกลัวมันจะ bet ตูดไม่ใช่อะไรนะผมรอบที่รอบที่รอบแรกที่เล่นนะกูบอกเลยว่า bet ห้าบาทยาวๆ bet ตูดสรุป แม่งเลยไม่ได้คำนวณ มาเล่นแบบมีสติกันก่อนดีกว่า bet สามพอ เออ นี่ไงกูว่าอะไรเห็นไหมเห็นไหม ถ้าไม่ลองมาก่อนนี่ไม่รู้เลย เออไอ้สิบเพื่อนยาก ไปเจลูกพ่อมาครับผมจังหวะนี้ไอ้เรือโลสำเภาไม้มากันเลยทีเดียวเชียวตอนนี้เพื่อนเอ่ย ไป จังหวะนี้ครับผมไอ้เจมาเจมาโอ้แตกวายที่สองแตกอะไรต่อโอ้โหเต็มจอแสงมันแรงทะแยงตาแล้วผมเอาเลขสิบบวกคิวคิวติดอะไรต่อนะผมคิวติดจงคิวติดใจไปยาวๆไปโอ้โหเคติดใจไปจังหวะนี้ my god ร้อยสี่สิบห้าไหม โอ้โหยาวมาเลยว่ะดอกนี้ก็เวเดกงเวเดโกดกันเลยท่านผู้ชม เป็นห้าดีกว่าไหม ยัดกันเลยรู้สึกเหมือนจะเริ่มไหลแล้วผมจากตาแรกที่ไม่ไหลเลยตอนนี้ก็ไหลยาวๆกันไปเพื่อน เอาขึ้นฟรีด้วย เออมันต้องผ่านด้านเลยลูกเอ้ย มีคูณหนึ่งนะท่านผู้ชมก็กลายเป็นคูณสอง โอเคจัดไปผ่าน ก็ถ้าถึงคำนวณหนึ่งทีก็จะเพิ่มคูณสองไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม แล้วคูณสองมาไงเห็นไหมกลายเป็นคูณสามแล้วจากคูณหนึ่ง ยาวๆไปขอแบบคูณแปดร้อยเลย แปดร้อยว่าแหม โอเคเยอะเกินบางที โป๊ะเข้าไปเรื่องทีโอ้ย เออมันจะเยอะเมื่อใจเยอะหายเพื่อนห้าจุดสองห้าตารางไอ้สัตว์ มาครับผมเก้าสิบสี่ครับจังหวะนี้บิดสุดยังไงครับผมกิแดกผักกันก่อนแบบนี้เกาะเข้าไปหนึ่งทีหัวครับครับปาเข้าไปเต็มจอแสงแรงแทงตาหนึ่งพันหกสิบหกครับผมท่านผู้ชมบวกไอเคลูกพ่อล่อเพื่อน โอ้โห my god เอาให้สุดนะครับผมท่านผู้ชมพันสี่ดอกนี้โอ้โหเบ็ดห้าบาทคืนพันกูครั้งแรกหรือเปล่าวะเนี่ย แต่มันก็ถึงแล้วครับแต่คือถึงยากนิดนึงนะแต่วันนี้คือพุ่งแบบพันภายในกี่หมุนวะเมื่อกี้ ไวจัด โอ้โหไม่โคตรไหลเลย ตอนแรกก็หมุนแบบแข็งๆ เคียวจะไม่แตกอะไรครับเสือกมาทั้งนั้นนะรอบแรกก็โอเคผ่าน สี่ดาวพอแล้วกันนะครับผม แต่ไม่เล่นเทคเดียวไงเล่นสองเทคนะครับแต่ว่าเทคแรกไม่ได้ลงนะท่านผู้ชม หมุนนวดไปก่อนแล้วนะตอนนี้ก็จะยาวๆไปมา คือ เออไอเคสิบนะครับผม ยังไงต้องเอ่ยไม่มีโอ้ my god โอ้ my god เกลือเกลือวะ เริ่มเกลือหลังๆแล้ววะ ไม่เป็นไรผมมันแตกไปแล้วทีเดียวถ้ามันแตกอีกมันจะเวอร์วังอลังการการสร้างเกินไปนะครับแต่ว่าอยู่ที่คูณยี่สิบห้าแล้วตอนนี้ท่านผู้ชม เอายังไงครับเอายังไงเอาให้ชัวร์ให้ชาแจ้งโป๊ะเข้าไปสิบ A A สิบ โอ้ my god ไอเคลูกพ่อรอเพื่อนต่อเลยเพื่อนเลยเพื่อนยากเขายากปากแพงเลขอีเลขสิบบาทแตกไวจนที่สามนะผมแต่ไม่ติดเฮียเลยโอ้ติดติดติดเลขสิบด้านบนนะผมโอเค เปตรงดูเรื่อง โอ้แม่งเลยปาไปคูณสามสิบสามคิดดูแล้วกันแต่ไม่มีตัวหนักๆโอ้โหแถมหมุนดอกสุดท้ายขอเหอะ สักนิดสักนิดโอ้ไม่มีคูณสามสิบสามเดี๋ยวเว้ยโอ้โหโคตรสุดเลยดอกนี้ท่านผู้ชมหนึ่งพันแปด มา ก็จัดไปตอนนี้ก็สองพันสองแล้วว่ะ เอ่อสิบบาทก่อนเลยแล้วกัน เราค่อยยอดเบ็ดสามสิบต่อ ฟาดเข้าไปลูกฟาดเข้ายาวๆฟาดเข้าไปยาวๆไอเจลูกพ่อล่อเพื่อนยังไงครับผมเอาข้อผักกาดผักกงผักคะน้าหรือผักเหี้ยทุกอย่างก็ไม่รู้ ไปเพื่อนไปเพื่อนกินผักแล้วมีพลัง อือสีเขียวๆนี่พลังมาเลยจังหวะนี้โป๊ะป้าโป๊ะป้าเอาไอ้เหี้ยเอ้ยรู้สึกว่ายาวแล้วครับจังหวะนี้ โจะไปหนึ่งโจะสองโจะสามอือหือแม่งเลย เจริญพรนะโยม bet สามสิบไปสิครับแบบนี้อย่าไปลงอย่าไปรอช้ามัน ปาบเข้าไปเจเรียงรายและลายล้อมจังหวะนี้ประกาศกินผักแล้วมีพลังโอ้โห ชื่นใจเหลือเกินกูจังหวะนี้เลขสิบมาครับผม แล้วยังไงจะมีใครมาแบบต่อกรกับใครได้หรือเปล่าอันนี้ขอแบบติดคำนวณสักยี่สิบแปด combo ถึงหรือเปล่า พูดมากชิบหาย <laughs> กี้โมไว้ก่อนนะครับผมแตกไม่แตกไม่รู้ขอให้ขี้โมไว้ก่อน ไปยาวๆ โอ้ยฮะเอ้ย สักครู่นะครับ มันเสียงจะแบบแปลกๆ อือหือ ออกแบบลายกากเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้โอเคครับผมโอเคเบตงรู้ลงรู้เรื่องมาแล้วว่ะ อ่าได้บทเท่าไหร่วะสองสี่สี่บทแล้วก็คูณหนึ่งนะครับโอเคคูณสองได้อยู่โอ้ยเก้าผลซะด้วย น้อยซะเหลือเกิน จดจะไม่ได้ถ่ายเมนก็หมดแล้วหรือเปล่า โอเคครับผม combo แรกเรามาแล้วโอเค combo ที่สองติดนะครับมีวายโผล่ไว้ช่องแรกช่องแรกติดอะไรมั่งไม่ติดอะไรเลยเย้ย อ่ะโอเคมาเรื่อยๆเรียงๆเอาให้แบบ รู้เรื่องรู้เรื่องหรือเปล่าเออคูณหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งพูดผิดบวกหนึ่งนะครับผมบวกหนึ่งหมุน ครับเข้าไปเลยที ไอ้เอวโอ้ยลูกพ่อมาครับผมอยากว่าดีครับยังไงต่อตอนนี้อยู่ที่ขบวนเจ็ดแล้วว่าไม่มีแบบมีแบบอะไรวะเขาเรียกว่าทรงแตกแบบ อลังการงานสร้างกันเลยแล้วตอนนี้ มันมันบอกมึงคุณเพิ่งแจกไปเมื่อกี้ไง กิเลนว่านะ เฮ้ยเป็ดสิบไม่แตกเอ้ยไปตามสิบไม่แตก เจริญ สิบบาทต่อแล้วกันนะท่านผู้ชม คือไม่ขอเยอะเลยอ่ะขอสัก ไม่กี่พันก็พอแล้วใช่ไหมสามร้อยสักสองสามพันก็พอแล้วสี่พันขอให้ถึงห้าพันก็ดี สิบเคก็ได้ โลภเบียร์กู คือจะทำคอนเทนต์สิบเคแหละครับแต่ไม่ถึงนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ไม่ค่อยจะแบบอ่าวันนี้ไม่ค่อยจะช่วงช่วงจะไหลสักเท่าไหร่เลย ขอสัก ห้าเค พออ่ะถึงหรือเปล่า ขอแบบขอแบบขึ้นฟรีแล้วก็แตกหนักๆสักรอบ เราได้แบบแยกย้าย แยกย้ายแยกย้ายเพื่อนโอ้โห scatter ผมจะแบบแบบนี้แบบว่ามีแววขึ้นหรือเปล่า แบบเทอร์โบไม่ค่อยจะติดเลยหมุนธรรมดาแทนแล้วกัน โอ้โหแม่ง คือ คือคุณเอ่ยแตกแค่รอบเดียวเองนะวันนี้ มันไม่แตกกันเลยจริง ของจริง เออ ไอเจไอเคลูกพ่อรอเพื่อนไอคิวมาจังหวะนี้ยังไงไอเอบอกสิบสิบบอกเอจังหวะนี้ผักกาดสีสีเขียว สีเขียว สีเขียว โอ้โห ถุงทองเต็มจอครับท่านผู้ชม โอ้ my god my god สามพันกันเลยนะครับผม โอ้โหพุ่งทะยานสู้ดาวคงดาวอังคารนะครับผม อือสี่พันหนึ่งร้อยศูนย์ห้าโอเคครับท่านผู้ชมก็ได้แล้วพอแล้วอ่ะค่ะแบบเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นใจกันด้วยนะครับผมส่วนใครอยากเข้ากลุ่มลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปนะผมก็ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย